สวัสดีค่ะ วันนี้ pia nuch มา เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ ที่ Walgett ค่ะ ดูน้ำนะคะ ถนนก็ปิดค่ะ
กินน้ำด้วยครับ
ถนนปิดค่ะ น้ำท่วม
น้ำท่วมไปไม่ได้
น้ำท่วมไปไม่ได้เลยค่ะ
ฉีกตีกลับ
วันนี้พากิกกี้มาเที่ยวด้วย
เอาลงไปกิกกี้อยากเดินไป
ไป
ไป
กิกกี้เล่นน้ำก่อนเร็ว
น้ำ ลงไป มันบอกอยู่ๆทำไมมีน้ำ
น้ำท่วมสูงมากเลยค่ะ ดูนะคะ ถนนปิดเลยค่ะ เดี๋ยว pia nuch ต้องย้อนกลับไปค่ะ
ไม่ได้แล้วต้องตีเดินกลับ ท่วมป้ายเลยนู่นถนนพังหมดเลยอ่ะ
นู่นน่ะ
ไปต้องตียูเทิร์นกลับแล้ว
ใช่ เขาปิดอยู่แล้ว
เอาลงไปที่แน่จริงเอาลงไปลงไปเลย
ไปกิกกี้เล่นน้ำก่อนแล้ว เดี๋ยวยายพากลับแล้ว
ลงมาไปลงไปอีกลอยนะ นั่นกินน้ำกินน้ำ พอใจยัง
พอใจแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องตีย้อนกลับ
ไป เอาลงอยากลงไปอีกอ่ะ เอาลงไป ลงไป เออ ให้สะใจไปเลยวันนี้ มองกี้
วันนี้พากิกกี้สำรวจน้ำท่วม ทั้งวันเลยสนุกไปเลย
อันนี้ ลงไปที่เดิมนั่นแหละ เอาไป นี่ลงไป ลงไป โอเค เอาอยากลงก็ลงเอาไป แน่ใจลงไปอีกที่แน่ใจแน่เก่ง <laughs> ไม่กล้าลง
พอดีอาบน้ำด้วยเลยฮะ shower พร้อม กิกกี้ กิกกี้ shower ด้วยเลย ไป go home That's enough.
พอใจยัง เอาขึ้น ไปตอนขึ้น ขึ้นเร็ว
อ้าว ขึ้นรถ
ไป
กิกกี้
นี่ไป
กิกกี้
ขึ้น เดี๋ยว กูทิ้งไอ้นี่แหละ
go home go home go home.
<laughs> สะใจเล่นน้ำเลยนะ เอาเข้าไป กิกิ
ไปเลยกิกกี้ go home. A lot of mosquito. Go home.
อย่าออกมา เข้าไป
Okay, let's go.
เข้าไปข้างในเข้าไป โอเค Good boy, good girl.
ต้องย้อนกลับทางเดิมค่ะ เพราะถนน3เส้นที่จะผ่านไปอีกเมืองหนึ่งปิดหมดค่ะ วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะต้องย้อนกลับบ้านละค่ะ น้ำท่วมหมดไม่สามารถไปที่ไหนได้เลย สวัสดีค่ะ